อ้วน อ้วนครับ อีแม่มาฮ้องผมอ้วนเด้อผมไม่ได้อ้วนเด้อ อีแม่น่ะเนี่ยอ้วน อีแม่ฮ้องคนอ้วนอ้วนอ้วนเฮ้ย เจ้าของผอมเนี่ยอ้าวไอ้นี่ ถามดีๆเรียกดีๆตอบกวน กวนเหมือนอีตังแล้วจะไปปลูกต้นหอมกับแม่ไหม จะไปไหม ทำเฉย เนี่ยยังเหลืออีกสามต้นสะระแหน่ด้วยไปไหม ทำเฉยทำทรง เฮ้ยแม่มารบกวนผมผมสินอนนี่โอ้ยเชิญโลดอีแม่ปลูกคนเดียวเลยมากวนผม วันนี้ผมไม่ทำงานอ้าว แนวนั้นสันวา แม่นครับมื้อนี้ผมบ่ทำงานนี่แม่บ่ต้องมาฮ้องผมเลยผมพักผ่อนมื้อนี้วันพักผ่อนของผม วันผมจะนอนครับผมแม่ทำงานคนเดียวเลย นี่เห็นไหมนี่เออฮ้องอะไรก็บ่ติงเนาะ ผมบอกแล้วผมจะนอนผมจะนอนนี่แม่อย่ามากวนผมผมจะนอน เห็นหน้าไหมเนี่ย เนี่ย เห็นหน้าไหมเนี่ย ผมจะนอนนะมากวนผมนะนี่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 ผมกางห้านิ้วใส่เลยนี่นี่มึงห้านิ้วกูสิบนิ้วเอาแม่ปะทู แม่มึงจ้างเป็นผู้เดียวบ่มือนี่ เฮ้ยบ่เบ้านะอีแม่เด้ว เบ้าเด้อข้านเบ้าข้านเทียงนะอีแม่พี่บ้า บ้าก็อย่าเด้อ บ้าก็อย่าเด้อ อีแม่พี่บ้ามาอยู่นำแม่หยังสัน ฮะ ถ้าว่าอีแม่พี่บ้ามาอยู่กับอีแม่หยังสัน เฮ้ยทำเจ้าของไปหับผมมาเฮ้ยผมอยู่บุรีรัมย์พุ่นไปเอาผมมาหยังเฮ้ยอย่ามาเบ้าอีแม่นี่ เอออีแม่พี่บ้าอีแม่ก็ฮักเด้อ ไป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 ปลูกหอม บ่ครับ ไปปลูกผักไป บ่ครับ ผมแต่งตัวแล้วครับนั่น เบิ่งเอาโลดเด้อคำมันบ่ไปฮะ อันเนี้ยส่วนอะไรก็บ่ไปแล้วแต่ถ้าถ้าส่วนถ้าถ้าเรียกไปปะทูอันจะพาไปข้างนอกแล้วมันมันก็จะลุกมันก็จะไป แต่ถ้าอาการอย่างนี้คือมันไม่ไป บ่ครับผมบ่ไปครับเห็นไหม ผมแต่งตัวครับผมบ่ไปครับผมที่นอนครับ เวลานี้คือนอนครับดูนะคะเพื่อนๆความน่ารัก น่ารักมากลูกใครก็ไม่รู้ แน่นอนอยู่แล้วครับผมมันหล่อครับเช้าเช้าถ่ายรูปเต็มเลยครับ อืมกางเกงเรือตัวเดียวบอกให้ขายมัวแต่ถ่ายรูป เฮ้ย ผมมันหล่อครับแม่ ผมมันหล่อครับ ผมมันหล่อเฮ้ยหล่อลายทำท่านนะไม่บอกได้ทำทาน นี่ฉวกเลยนี่เอาได้ทำทานนี่กลางเด็บใจนี่ทำทานนะนี่ไล่คบไปไล่ทำทาน มูจักบ่ไล่ทำทาน นี่ นี่ นี่มึงห้านิ้วใช่ไหมฉันก็ห้านิ้วเอาสิเอาสิ เออเอาสิเออมา รีแลกซ์นิดหน่อยอ่ะปะทูจบคลิปขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปผมจนจบผมชื่อปลาทูครับปลาทูอวนอัวหรือไม่ก็ปลาทูลิงในร่างแมวครับ ปลาทูจบคลิปสวัสดีก่อน ปลาทู ปลาทู อย่าพาแต่งตัวจบคลิปก่อน อืมคล้ายหน้าตาแม่เด้เนาะนี่เนาะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะชมเพื่อเอารอยยิ้มนะคะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสัตว์เลี้ยงของฉันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ